สวัสดีครับ วันนี้มาร้านลุงผู้ใหญ่นะครับ มาร้านลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับ ศูนย์รวมอุปกรณ์ยิงปลานะครับ ทั้งบกและใต้น้ำเลยครับ นี่นะครับ อันนี้เบอร์นะครับ อันนี้เบอร์ของบอสนะครับ นี่ครับโอ้โหปืนเข้ามาใหม่เยอะเลยครับ ปืนโอ้โหเพียบเลยครับเนี่ย โอ้โหมีแต่สวยๆนั้นเลยนะครับ ดูดิ ดูสิ โอ้โห พี่ๆนาๆท่านไหนเนี่ย สนใจตอนนี้เก็บตังค์มาได้เลยครับเนี่ย ไม่ต้องไปรอเลย โอ้โหดูครับ แต่ละลำ สวยจัดนะครับ โอ้โห ปืนเยอะเลยนะครับ โอ้โหแต่ละลายครับ ดูนี่ ดูลายครับ สวยจัด โอ้โหดูลายดิครับเนี่ย ปืนเกรดเอเลยครับเนี่ย 3A เลยเนี่ย โอ้โหเทพๆนั้นเลยอ่ะ ตายแล้ว ผมนอนไม่หลับอยู่แล้วเนี่ย อ๋อนี่ช่างออฟครับ มีของช่างออฟด้วย แฟนพันธุ์แท้ช่างออฟมาเลยไว้นะครับ นี่ปีกแต่งด้วยนะครับ โอ้ นี่ครับนี่ ของช่างออฟตัวใหม่นะครับ นี่กำคอมี เซฟมือด้วยครับ โอ้สวยๆนั้นเลยครับ โอ้ ของช่างออฟมาหลายหลายตัวเลยครับนี่ นี่นะครับ เยอะมากครับ พี่ๆนะ สนใจยงยางนะครับ มีหมดนะครับจะเอาสีไหนอะไรยังไงยางเยอะมากครับ มีเป็นภูเขาครับ เยอะมากๆ นี่ครับ พวกอะไหล่ปืน พวกยาง พวกแว่น มีครบหมดเลยครับ แล้วก็ปีก ลูกดอก มีแทบทุกช่างอยู่ในตรงนี้แล้วนะครับ บอกได้นะครับว่าจะเอาลูกดอก ช่างไหนอะไรไงครับ เนี่ยครับปงปีกมีหมดนะครับ ฉมวกก็มีนะครับ นี่พี่ๆนะถามฉมวกกันมาเยอะครับนี่ ที่ร้านลุงผู้ใหญ่มีจำหน่ายนะครับ นี่เยอะครับ เพียบครับจะแบบไหนเข้ามาดูได้เลยครับ นะครับ แล้วพวกเชือกพวกอะไรมีหมดนะครับ เนี่ย พวกเชือกอุปกรณ์อะไรมีครบ นะครับ รอกก็มีกล้องก็มี ไฟฉาย มีหมดนะครับ มีพวกไกพวกอะไรพวกสาย PE มีหมดนะครับ นี่ครับ บริหารงานโดย บอสนะครับ นี่ครับบอสนะครับบอสปั่นงานอยู่ครับ มีอะไรทักมาได้นะครับ แชทว่างตลอดครับผม
จ้า
ไปแล้วครับบอสสวัสดีครับสวัสดีครับ